ผู้หญิงคนนี้ตื่นนอนมาแล้วพบว่ามีฟันงอกออกมาจากเล็บของเธอ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอหลังจากนั้นจะทำให้คุณถึงกับต้องช็อก part 2จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่เทเลอร์ได้จ้างเอมม่ามาเป็นช่างทำเล็บในร้านทำผมของเธอ ซึ่งร้านของเธอนั้นก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากในนิวยอร์กครับ ในตอนแรกผลตอบรับก็ดีมากแต่ตอนหลังเริ่มมีการร้องเรียนจากลูกค้า เกิดปัญหากับเล็บของลูกค้าที่เวลาหลังทำเล็บกับเอมม่าครับเลยทำให้เทเลอร์ลองตัดสินใจทำเล็บกับเอมม่าดูว่าเป็นอย่างที่ลูกค้าร้องเรียนหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ได้เพียงเป็นเหมือนที่ลูกค้าร้องเรียนนะครับ แต่กับลักษณะแปลกๆที่เล็บของเธอเหมือนมีฟันงอกขึ้นมา เธอเลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาตัวเอมม่าไปสอบสวนครับ ซึ่งเอมม่าก็ได้เล่าว่าเมื่อ 2 เดือนก่อนนั้น เพื่อนที่เคยทำเล็บด้วยกันได้บอกว่ามียาพิเศษตัวหนึ่งที่ได้รับการพัฒนาจากญี่ปุ่นครับฟื้นฟูฟัน แต่มันจะมีผลข้างเคียงไปโผล่ที่เล็บแทน ซึ่งในตอนแรกเอมม่าก็ดูว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องแปลกใหม่แล้วไม่มีใครทำในตลาด เอมม่าก็ได้พกยานี้อย่างผิดกฎหมายแล้วก็แอบผสมในยาทาเล็บของเธอ แต่แล้วก็เกิดความผิดพลาดนะครับแทนที่จะเป็นเล็บที่งอกสวยงามกลับกลายเป็นฟันแทนครับสุดท้ายนะครับเอมม่าก็ถูกจับแต่เทเลอร์ต้องถูกตัดนิ้วแล้วก็ปิดร้านเสริมสวยในที่สุด ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มานะครับ แต่ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยครับ